คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ เน้นรอบนะครับเน้นรอบให้ในรอบพิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็ให้เม็ดเดียวนะครับ อ่าวิ่งนะครับหนึ่งนะครับผมพี่น้องก็เข้านะครับ แล้วก็เข้ารอบตามสูตรนะครับตามตารางนะครับ ครับผมก่อนจะไปรับชมตัวเลขนะครับก็ไปชมนะครับ ว่าแอดมินนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับ ครับผมสำหรับวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ อ่าแอดมินก็ให้เด่นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับเลขในตารางก็เข้าตามเป๊ะอยู่นะครับผม หนึ่งไม่มารอบแรกนะครับก็มาดูเลขในตารางนะครับ มีหนึ่งนะครับมีสองนะครับมีสามนะครับมีสี่นะครับมีศูนย์นะครับ มีแปดนะครับอ่าก็มาดูนะครับเลขหนึ่งเข้านะครับ เลขสองก็เข้านะครับ เลขสามไม่มานะครับ เลขสี่เข้านะครับ เลขศูนย์เข้านะครับ เลขแปดเข้านะครับอ่า ก็สื่อถือว่านะครับห้าเข้าหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขในตารางนะครับในวันที่สิบหกนะครับก็ถือว่า ยังโอเคดีนะครับ ก็คงจะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับสำหรับสูตรอ่าเน้นรอบนะครับ ครับผมสำหรับรอบปกตินะครับเลขที่ออกสามตัวนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับ เลขสองตัวเก้าศูนย์นะครับโอ้โหให้เด่นหนึ่งไปนะครับ พี่น้องอ่ะ ไม่มาเลยนะครับถ้าจับได้ศูนย์ก็ไม่มานะครับเด่นหนึ่งไม่มามาดูรอบสองนะครับ รอบสองแอดมินให้นะครับเด่นสองนะครับ อ่าสองก็จะมีสี่สองนะครับ แปดสองนะครับสามสองนะครับสองสองนะครับ ก็เข้าล่างนะครับนี่นะครับเข้าสี่สองนะครับอ่าตัวติ๊กติ๊กพอดีนะครับ อ่าก็ถือว่าสูตรนี้โอเคนะครับ เลขบนก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับ ส่วนเลข วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี นะครับเข้าสอง สอง เจ็ดนะครับเลขสามตัวนะครับ สำหรับสองตัวเข้าหนึ่ง สองนะครับสายวิ่งสายลูกก็จะมาเข้ารอบนี้นะครับ ก็ยังโอเคนะครับ นะครับสูตรเมื่อวานก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมแอดมินก็อยากจะวางให้มันตรงจุดนะครับถ้าได้ ถ้าได้สองมาวางตรงนี้นะครับสี่มาอยู่ตรงนี้ก็น่าจะอ่าเข้าตามสองตารางเข้าสองนอยนะครับถ้ารูดก็ก็ได้ได้หนึ่งนะครับ กับสี่สองนะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้โอเคนะครับ ครับผมก็มาตามต่อนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับ ครับผมก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับในงวดวันที่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะเลขในตารางนะครับก็จะมีสองนะครับ มีเจ็ดนะครับมีเก้านะครับมีสามนะครับมีแปดนะครับมีศูนย์นะครับ อ่ะสำหรับเลขเด่นนะครับ เหมือนเดิมนะครับเน้นสองนะครับ เน้นสองเหมือนเดิมนะครับ ตามทำตามตารางนะครับแอดมินก็ทำตามสูตรตามตารางนะครับได้สองเหมือนเดิมนะครับ อ่ะก็มาดูนะครับรอบรอบพิเศษนะครับ รอบพิเศษได้ศูนย์นะครับก็จะมีศูนย์แปดนะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งนะครับก็จะให้ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ศูนย์แปดนะครับ สองตัวนะครับสำหรับรอบพิเศษนะครับอ่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะครับ สำหรับศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้านะครับ รองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับในรอบปกตินะครับ รอบปกติแอดมินก็ให้เด่นสองเหมือนเดิมนะครับก็จะมีสอง สองนะครับ สี่ สองนะครับ เจ็ด สองนะครับ หก สองนะครับ ห้า สองนะครับ ก็จะให้สอง สองนะครับ สี่ สองนะครับ แล้วก็หก สองนะครับ อ่ะ สามคู่นะครับสำหรับรอบปกตินะครับ มาดูรอบ วี ไอ พี นะครับ รอบ วี ไอ พี ก็ได้เจ็ดนะครับอ่าตามทำตามตารางนะครับก็ได้เจ็ดก็จะมีเจ็ด เจ็ดนะครับ หนึ่ง เจ็ดนะครับ เก้า เจ็ดนะครับ สอง เจ็ดนะครับ ศูนย์ เจ็ดนะครับ สำหรับเลขเด่นก็จะได้ศูนย์ เจ็ดนะครับ เก้า เจ็ดนะครับ หนึ่ง เจ็ดนะครับสามคู่นะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวเน้นรูดสองนะครับอย่าลืมนะครับ อ่ะมาดูนะครับในรอบสามตัวพิเศษนะครับ เด่นศูนย์ก็จะมีเจ็ดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดศูนย์นะครับ เจ็ดแปดศูนย์นะครับคือเลขเด่นนะครับอ่าส่วนเจ็ดศูนย์เก้ารองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ อ่าสำหรับรอบปกตินะครับเด่นสองนะครับก็จะมีสี่สองสี่นะครับ สองเจ็ดสองนะครับ สี่สองสี่นะครับเป็นตัวเด่นนะครับส่วนเจ็ดสอง สองเจ็ดสองนะครับขอโทษขอไปพี่น้องรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูนะครับ วี ไอ พี นะครับเด่นเจ็ดนะครับก็จะมีเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดเก้านะครับ ก็จะได้เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ อ่ะส่วนเจ็ดแปดเก้านะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเอาเลขในตารางนะครับ ทุกตัวนะครับอ่าจับเป็นเลขเด่นได้นะครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับพลาดก็อย่างน้อยก็จะสองตัวนะครับ อ่า อย่างไม่พลาดเลยก็จะเหลือตัวหนึ่งนะครับรู้ไม่งั้นก็จะเข้านะครับ อ่าเข้าเกือบทุกตัวนะครับเมื่อวานก็เข้าเหลือตัวเดียวนะครับที่ไม่เข้านะครับ ครับอย่าลืมนะครับสองนะครับ สองวิ่งลูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ มาแล้วก็ขอให้หยุดนะครับไม่ต้องไปต่อนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับเน้นรอบให้นะครับ ในรอบพิเศษนะครับปกตินะครับแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ แอดมินนำมาเพื่อความลุ้นนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความสนุกนะครับ ว่าตัวเลขแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับจะเป็นหมู่หรือจะเป็นจ่านะครับในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับคลิปนี้นะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปนะครับออกมา ให้พี่น้องชมต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ที่เข้ามานะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอให้นะครับพี่น้องนะครับมีความโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ